สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ ฝนตกบ่อยจำเป็นต้อง เคลียร์ นะครับเคลียร์ ใต้ ทรงพุ่มนะครับใต้โคนทุเรียนนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้มีความชื้นมากเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะ เกิดปัญหาเป็นเชื้อราได้นะครับ ได้ตัดเอาต้นถั่วเขียว ที่ปลูกคลุมหญ้านะครับ ที่ปลูกคลุมหญ้า ใต้โคนทุเรียนออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความชื้นมากจนเกินไป เนื่องจากว่า ใบถั่วเขียว นั้นหนามากปกคลุมหนามากนะครับ ความชื้นก็จะ อยู่นานนะครับ ก็จะมีความชื้นอยู่นานมาก ฝนตกบ่อยก็จะมีผลกระทบบ้างนะครับ จึงตัดออกนะครับเพื่อที่จะ ย่อยสลายนะครับให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ย เป็นเม็ดเยอะมากนะครับเนี่ย ผมก็เด็ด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 ว่างๆก็เด็ดไปโรยนะครับโรยโรย โรยตามทั่วสวนนะครับเป็นปุ๋ยฮะ เยอะจริงๆฮะ ถั่ว ถั่วเขียว ถ้าไม่มีศัตรูพืชไม่มีหนอนไม่มีอะไรรบกวนนะ มันก็จะ ถือว่า ทำรายได้ให้เกษตรกรดีมากเนื่องจากว่า โตไวให้ผลผลิตเร็วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อตัดออกแล้ว ตัดถั่วเขียวออก ย่อยสลายเร็วมากนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทีนะครับฝนตกทีแต่ไม่แรงครับ ตกช่วงกลางคืนนะครับ ตกชอชอแชชอแชทั้งคืนนะครับ มีความชื้นเป็นอย่างดี สามปีนะครับ สามปีเดือนตุลานะ สามปีเดือนตุลา ก็ โทรมไปพักหนึ่งครับ โทรมไปพักหนึ่ง ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ ตัวที่ทำให้โทรมก็คือราชมพูนะครับ แทนที่จะเป็นราสีดำนะครับเป็นราชมพูเนี่ย เนี่ย ต้องทาอีกนะครับ ทาจนกว่าจะหายนะครับ แต่หายนะครับ เนี่ยมันจะมีรอยแตกนะครับ รอยแตกตามกิ่ง กิ่งก้านหรือลำต้นนะครับ แตกปุ๊บก็จะมีลาสีส้มๆหรือชมพูชมพูนะฮะ เวนเวนขอบแผลนะครับ รอบแผลเนี่ยกระจายไป ตัวร้ายเลยนะครับ ลามไปกิ่งก็จะกลายเป็นยอดไม้กวาด เป็นก้านไม้กวาดนะครับ เนี่ยเยอะเลยนะครับ ที่ทำให้ทุเรียนชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ชะงักแล้วก็ยอดด้วนนะครับนี่ด้วนเยอะต้องตัดออกนะครับ ยอดเป็นก้านไม้กวาดนะครับ เต็มไปหมดด้านโน้นเขาตัดหญ้าเสียงดังนิดนึงนะครับอันนี้เพิ่งปลูกนะครับเพิ่งปลูกทดแทนมูซันคิงนะครับตอนนี้พวงมณีครับนี่ที่ตัดไปถั่วเขียวก็จะขึ้นอีกนะครับขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นมาโตมาก็ตัดนะครับ แต่ตอนนี้ต้องตัดก่อนครับ เพราะว่าเขาคุมหน้าดินได้ดีมากนะครับ ความชื้นก็จะบังเกิดดูว่าเนี่ยก็จะเป็นแผลอย่างนี้นะครับ แผลแล้วก็สีชมพูชมพูรอบแผลนะครับ เอาใจยากครับทุเรียนโดยเฉพาะปลูกแบบอินทรีย์นะครับ เอาใจยาก โอเคครับผม คลิปนี้พาชมแค่นี้แหละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ